ดับพลอยแดงและคริสตัลโทนสีฟ้าน้ำทะเลของชุดสื่อให้เห็นถึงจังหวัดระยองเมืองแห่งท้องทะเลของประเทศไทย
อันเดี๋ยวให้น้อง present ให้ดูก่อนนะครับผม ครับผม ใช่ครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของตอนที่ประกวดในในในรอบประเทศนะครับผมจะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้ทางทางทางพวกผมและทีมงานเนี่ยก็มองแล้วว่า วิมัน โอเคแล้วเนาะก็คือว่ามันมันน่าจะสื่อความหมายได้ค่อนข้างชัดเจน แต่จะมีการปรับเปลี่ยนในเล็กน้อยในเรื่องของสีชุดที่ประมาณว่าอ่ะในตัวที่ก่อนเปลี่ยนนะครับจะมีการเปลี่ยนเป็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 นสีดำก่อน แล้วก็มาเป็นสีฟ้าเหมือนสื่อถึงประเทศไทยนะครับผม ในส่วนนี้ในการขนย้ายไม่มีปัญหาเลยครับว่าชุดผมหนักไม่ถึง สิบ กิโล ในการขนย้ายสะดวกมาก แล้วก็น้องสามารถสวมใส่ได้เอง ก็คือว่าในเวทีจริงน้องอาจจะต้องอยู่ตัวคนเดียว ช่วยตัวเอง ชุดนี้สามารถ ดูแลตัวเองได้ดีเลยครับผม ท่านกรรมการมีอะไรสอบถามสอบถามได้นะครับ
ที่เราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็โอเคตอนแรกมาแบบว่าเป็นแบบโอเคมีหน้าอกมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เรื่องบูลลี่อ่ะเราจะ twist ยังไง หมายถึงว่าเพราะว่าเราแค่เปลี่ยนสีใช่ไหมคะแล้วก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย
ครับผม ใช่ครับ ครับ
เรื่องราวเราจะ twist ยังไงว่ามัน against การบูลลี่
จริงๆผมว่าตรงเนี้ย
เราจะปรับเปลี่ยนวรรณคดีหรือเรื่องราวยังไงให้รู้สึกว่ามันตอนนี้มันมันพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมเอ่ย
ครับผม
ค่ะ
ก็ในส่วนนี้นะครับผมก็วันนี้ครับเป็นการที่ผมมาได้พูดกับพูดคุยกับกรรมการครั้งแรก ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นเหมือนความที่แบบว่าเราเราเหมือนได้ได้ฟังคอมเมนต์จาก หลายๆคนมาว่าตรงเนี้ยเหมือนทางต่างชาติเนี่ยเขาค่อนข้างจะ sensitive ในเรื่องของการบูลลี่ ตรงเนี้ยครับผมผมเลยอยากให้ชุดเนี้ยมันเป็นเสียงสะท้อนของประเทศไทยว่าไม่ว่าจะอ้วนผอมหรือชนชาติไหน เราก็มีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันครับผม ประมาณนี้ครับ
คือ ถามนิดนึงนะครับ
ครับ
คือจาก จากชุดที่เมื่อกี้ที่คุณมี่มิลินได้บอกถึงเรื่องของการบูลลี่ตรงนี้นะครับคือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าว่า ชุดนี้มาจากนางยักษ์หรือชุดในรามเกียรติ์ของไทยอยู่ดีๆเขาก็จะงงว่าการมี
ใช่
ภาพนี้ออกมา
ครับ
มีเหมือนเป็นคนอ้วนเหมือนอะไรเนี่ย
อืมครับผม
คือเราจะบอกเขายังไงว่า ภาพไอ้ตรงเนี้ยมันได้มีการ เปลี่ยนคือคือถ้าเป็นคนไทยดูเนี่ยเรารู้หมดเราไม่ต้องพูดเนาะแล้วก็ไม่ไม่มีการบูลลี่แต่ต่างชาติเนี่ยค่อนข้างแรงมาก
ครับผม
ในเรื่องของการบูลลี่เรื่องพวกนี้เนี่ยก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ต้องคิดเหมือนกันนะเนาะว่าจะจะทำโจทย์นี้ยังไงเพราะ จุดเนี้ย ชุดเนี้ยไฮไลท์มันอยู่ที่ การแปลงร่าง
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดเยอะเนาะเพราะบังเอิญเนี่ยภาพของนางยักษ์ก็คือ
อ้วน
อ้วนระยองอ่ะตรงที่สุนทรภู่เขียนน่ะเนาะแต่ว่าต่างชาติเขาไม่รู้จักสุนทรภู่
ครับผม
แล้วเขาก็ไม่รู้จักนางยักษ์ what's that หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็คอมเมนต์พี่คือ จุดนี้เท่านั้นแต่ว่าด้วยเทคนิคต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่วันประกวดแล้วพี่ก็รู้สึกชอบอะเนาะแล้วก็พวกเราก็เห็นพ้องต้องกันในหลายๆเรื่องที่ชุดเนี้ยได้เข้ามาหนึ่งในสามซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะต้องตีโจทย์
ครับผม ครับ
อีกนะครับไม่ใช่จบแค่นี้
ครับ
ครับ
ครับผมก็ก็ในส่วนนี้นะครับผมก็ตรงนี้ครับผมก็ได้มีการการคิดเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นเป็นประเด็นหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนหนึ่งผมก็อย่างอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นปัญหาปัญหาใหญ่มากเพราะว่าถ้าเราจะตีโจทย์ยังไงให้ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้าใจผมผมคิดเป็นสองมุมครับถ้าชุดนี้ได้ได้รอบได้ได้คัดเลือกนะครับเป็นชุดประจำชาติเนี่ยอันดับแรกเลยคนไทยต้องช่วยกันก่อนช่วยกันโดยการประมาณว่าช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์หรือช่วยประมาณว่าบอกเรื่องราวชุดนี้ครับให้ชาวต่างชาติเข้าใจถ้าชุดนี้ครับได้ผ่าน Facebook หรือผ่านสื่อไปเนี่ยผมว่าถ้าชาวต่างชาติเขาได้อ่านปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าใจในส่วนว่าเราต้องการจะสื่ออะไรในความหมายของชุดชุดนี้แล้ว ในส่วนของผมอะครับก็คือการมาครั้งนี้ผมอยากให้กรรมการทุกคนอะ ได้ได้ได้มาต่อเติมความคิดของผมอาจจะประมาณว่าคำว่ามนตราออฟสยามเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำว่านางยักษ์เสมอไปก็ได้อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นยักษ์ของประเทศไทยก็ได้ความเข้มแข็งอาจจะเอาในส่วนของตัวนมออกหรือว่าเพิ่มตรงไหนไปให้มันรู้สึกว่า ตัดการที่ประมาณว่าเซนซิทีฟของของต่างประเทศออกไปตรงนี้ผมก็ยังน้อมรับฟังนะครับเพราะว่าอยากได้ประมาณว่าเพื่อต่อยอดไปได้ ตรงนี้ครับผมมันมันสามารถทำได้ครับไม่ไม่มีปัญหาเลย ครับ
ขอบคุณมากครับชอบครับจริงๆ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับ
หน้ากากปังมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ
ทางข้าง
อืมปิด เร็ว อ่าเดินนิดนึงหมุนนิดนึง
อืม
เดินยาก
ลองลองกดเปิดอีกสักรอบเปิดปีกอีกสักรอบได้ไหมคะ
เดินยาว
อืม
เอาแบบทางเหมือนเดิมไหมให้มันได้อยู่มุมนี้แล้วถ่ายรูป
ได้ครับ
เอากว้างหน่อย
เดี๋ยวน้องอแมนด้าเชิญด้านนี้นะลูกนะ
ด้ามเชิญด้านนี้ลูก วางนี่เลย
ในขณะนี้คณะกรรมการท่านไหนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการขนย้ายขนส่งหรือเรื่องระบบสามารถสอบถามได้นะคะ ทางทีมแม่เอ็มกังวลไหมคะถ้าสมมติว่าอแมนด้าต้องสวมใส่ชุดนี้ไปเรื่องระบบจะมีปัญหาไหม
ใช่ก็ก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกัน คืออาจจะต้องถามดีไซเนอร์อีกทีหนึ่งสมมุติถ้ามัน ถ้ามันเกิดฉุกเฉินน้องกดไม่ได้ อันนี้คือสมมุตินะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงพอวันจริงอะไรเงี้ยค่ะเราเราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงให้ปีกมันกางได้ เพราะตอนแรกไม่ไม่คิดว่ามันเป็นรีโมทนะเพราะตอนวีนา present บนเวทีนึกว่าน้องแบบมีการดึงเชือกสักนิดนึงแล้วมันอะไรเงี้ยเออ
อันนั้นเป็นแบบ performance ที่ที่เป็นแบบรำแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วมันเออมันก็เลยดูดูดูเหมือน
ก็ smooth ใช่ครับ
แต่ว่าพอมาวันนี้เห็นน้องกดรีโมทก็เลยค่อนข้างที่จะ กังวลเหมือนกันเออแต่ว่าเมื่อกี้กดไปหลายรอบก็ไม่ไม่ไม่กระตุกไม่อะไรอืม
ไม่ค่อยนะครับก็ค่อนข้างจริงๆผมก็พูดตรงผมก็อยากกลับมาแก้มือครับของตัวเองครับที่ผมเคยทำไว้ ในปีก่อนซึ่งผมก็คิดว่าปีนี้ผมก็ทำได้ดี
อืม ดีดีค่ะชอบ
ขึ้นแล้วก็ดีจริงๆแล้วครับ
อ่ะ
คือก็ก็ชอบเนาะ แล้วก็กังวลเล็กน้อยนะครับเรื่องของระบบไฮดรอลิกระบบในการที่กางปีกหุบปีกแต่ที่กังวลมากกว่าคือ เอ่ออแมนด้าหนักไหมครับลูก เดินไหวเดินไหว เพราะว่าเวทีประกวดในการรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยมันใช้การเดินค่อนข้างยาวกว้างนะครับ ก็ สวยนะครับแล้วก็ถ้าเดินสะดวกเดินได้เนี่ย ก็ไม่ชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ
แต่แต่เหมือนเมื่อกี้ทางพี่บอกว่าพี่อยากจะเปลี่ยนเป็นกางเกงให้น้อง
ใช่ครับผมรู้สึกว่าอย่างน้อยคือในความมั่นใจอะครับคือ ไม่ต้องไปกังวลว่าโอเคเราจะสะดุดกระโปรงไหมเราสะดุดชายไหมเมื่อเราหมุนเราจะ turn กี่รอบหรือเราจะยังไงเราจะกดปีกพร้อมกับเดินหรือเราจะกดปีกพร้อมกับหมุนผมรู้สึกว่าพอเป็นตัวกางเกงเลยอ่ะมันจะทำให้น้องมั่นใจแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ
ด้านด้านด้านเราหมุนหมุนพร้อมกับกด ได้ไหมแบบว่ามันแบบพอหมุนปุ๊บปีกกลางปุ๊บเลยนะเออ
เนี่ยครับมันก็จะเป็นตอนนี้เวลาหมุนผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นกางเกงมันจะช่วยให้
เนาะ จะช่วยกว่า
ชุดมันดู smart
เพราะว่าดูแล้วเวลาเดินกระโปรงจะ
ใช่
เพราะตอนนี้มันกังวลทั้งปีกแล้วก็ทั้งทั้งปลายกระโปรง
กระโปรงครับ
แต่สวย
ถ้าถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าขนส่งไปเกิดมีอุบิเหตุแบบปีกหักอย่างเงี้ย คาดเดา
คาดเดา
เราเปลี่ยนเองได้ไหมหรืออะไรได้ไหม
มีครับเพราะว่าที่จริงๆตอนเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นแบบในไทยก็เลยคิดว่าแบบเท่านี้แต่ว่าตอนนี้ผมที่คุยไว้ก็คือจะทำเป็นปีกที่แบบสามารถถอดประกอบเพราะว่าเวลาลงกล่องมันจะได้เป็นแบบแค่กล่องจากจากกล่องเท่านี้อาจจะแบบเหลือแค่แค่สามเหลี่ยม
น้องสามารถทำเองได้
ใช่ครับใช่ครับไปประกอบได้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างตัวหางเองตัวข้างหลังเนี่ยครับตัวที่เป็นกระหนกหางเนี่ยผมก็จะปรับจากที่เป็นตัว curve วงกลมเอวอะให้เป็นพับได้เหมือนกับว่า ไม่ให้ ขนย้ายลำบากครับไม่ต้องแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆไม่ต้องเป็นลูกบาศก์ให้มันแบนๆทุกอย่างให้มันดูแบนๆครับผม
ขอบคุณน้องอแมนด้าค่ะ
คร
ในระหว่างันี้หากมีคำถามอะไรสามารถสอบถามน้องเทรนเนอร์ได้ก่อนนะคะ
บ ขอบคุณมาก ภาพวาดครับผม จริงๆคิดไว้นะว่าอยากให้มีลวดลายแบบช่วงข้างตัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าจะไม่จะไม่จะไม่ให้ไปกวนมากครับ ยังให้ยังให้มีความยังให้มีความหวานอยู่แต่ว่าจากจากกระโปรงผมก็เลยรู้สึกว่า คือถ้าแค่ตัดสั้นแค่เหมือนเป็นผ้านุ่งปกติอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เออกระโปรงแหละอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นกางเกงไปเลยมันน่าจะแบบดูเท่ขึ้นแล้วก็เข้ากับตัว มากกว่า
โอ้ยมีฟองอากาศด้วย
โอเค
อยากลอง fighting คนที่ว่าจะ
อะไรนะคะ
ขอลองทำหน้าแบบ fighting
สู้
โอเค
พลังพลัง ใช่ค่ะ หนักไหมคะ แม่หน้าหนักไหม
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
คนคนไหนเรารู้สึกว่ามันหนัก
ไหลค่ะแต่ว่าบอกพี่เขาแล้วว่าถ้าเอานี้ไปต้อง มีโฟมมีอะไรหรือเปล่า
อันนี้คืออแมนด้าใส่เองทั้งหมดหรือว่าใครช่วยบ้าง
มีพี่ช่วย
กี่คนคะ
สอง แต่ว่าเขาบอกแล้วมันเป็นเนื้อตีนตุ๊กแกใช่ไหมคะมันแปะแปะ
รู้สึกไงบ้างคะกับชุดนี้
สวยค่ะ นะคะ
ขอลองปิดได้ไหมอ่ะ ขอลองหางได้ไหม
ไม่อยาก
ต้องต้องให้คนลองดูเบื้องหลัง
อ๋อ ไม่อยากลองเหรอคะ
โอเค ฝากติดฟองหน่อย อันนี้มีคำถาม เพราะว่าเราเราเห็นตอนตอนที่ตอนที่ลองกันตอนหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆคือแบบชอบไอเดียมาก แล้วก็ปลากัดก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่แบบด้วยความที่แบบเราโชคดีมากเลยเนาะเพราะ iPhone นี่คือแบบ เหมือนเป็นการโฆษณาที่แบบ เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ก็เห็นด้วยกับพี่ณเหมือนกัน พอพอทางดีไซเนอร์แจ้งว่าเป็นแบบสยามสยามิสไฟ fighting ใช่ไหม fighting fish คือมันแบบ มันใช่เลยอ่ะมันมันไม่ต้องอธิบายอะไรมากมันใช่
มันได้เลยอ่ะ ใช่
ต่างๆตอนนี้สำสำ
คือที่พี่พูดถึงเรื่องของอ่าชื่อชุดเนี่ยมันเห็นมีคนคอมเมนต์มาเยอะอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญมากๆคือมันจะขึ้นอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเลือกชุดไหน แต่ว่าบางทีที่เมื่อกี้พูดเนี่ยคือเป็นการคอมเมนต์ระหว่างพี่กับน้องว่าเวลาคิดก็ ละเอียดนิดนึงในเมื่อน้องก็คิดอยู่แล้วว่ามันเป็นชุดประกาศใช่ไหมครับแล้วก็
ได้
จริงๆ finally เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพวกเรานั่นแหละเป็นคนคิดที่ว่าจะช่องได้ชื่อชุดอะไร อะไรยังไงที่ไปเมืองนอกแต่ว่าเพื่อ เป็นการสื่อสารระหว่างพี่กับน้องสองคน นะครับก็เลยคอมเมนต์ไปแบบนี้เราก็ชุดสวยมากนะครับสวยมาก ถ้าไอชุดไอที่ที่เมื่อกี้อันนึงที่มีเพลงออกมาด้วยนี่คือเป็นการทำฟองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ถ้าไม่มีเพลงฟองจะออกไหม
ได้ไหมเออ
ออกครับมันสามารถตัดวงจรได้ครับแต่จริงๆมันเบา
อ่าโอเ
อ๋อ
มากตอนที่ประกวดที่
ค
เอ็ม ยู ที ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ยิน
อ่า เออใช่มัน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 ไกลกันมากใช่
มันไกลใช่ครับ
เออก็ก็เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ติเรื่องว่าเพลงไม่เพลงเพราะว่ามันอยู่บนเวทีมันมัน
ใช่ค่ะหนึ่งคอนเสิร์ตคือหนักมากค่ะ
หนักมาก เห็นเมื่อกี้มีทำวิดีโอด้วยวิธีการใส่
ใช่วิธีการใส่
แล้วก็มีวิธีการ packing ด้วยใช่ไหมพี่เห็นแวบๆซึ่งน้องก็จะทำแพ็ควิธี
มีวิธีการ packing ด้วยครับ
packing ให้
ใช่ผมสั่งทำกล่องเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> สั่งทำกล่อง
หมายถึงว่าตอนแรกว่าจะเอามาโชว์ครับผมแต่หมายว่าเราแบบมาเอามาไม่พอ
อ๋อ
มีคำถามนิดนึงถ้าสมมุติว่ามี concern เรื่องหนัก
ครับ
สามารถไหมถ้าเรายังมีความคงประกัดแต่ด้วย sizing ต่าง
อืม
ย่อลง
ๆย่อคือทำใหม่ทำทำใหม่
อืมครับ
น้อง willing ที่จะทำใหม่แต่ว่าเป็นประกาศไหมที่ shape มันอาจจะย่อลงรายละเอียดในการเก็บงานต่าง
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ๆเออยังยังคือมันเป็นชุดอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าปรับ proportion อะไรต่างๆที่ทำให้น้องอแมนด้าแบบ เดินเหินง่ายขึ้น แล้วก็ลดความหนักลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และประเด็นก็คือว่าอ่าไอ
หรือหรือถ้ายังชอบเชฟเดิมอ่ะแต่ถ้ามันลดน้ำหนัก
เล็ก
ตัวหางประกัดเนี่ยครับผมมันมีโครงอลูมิเนียมด้านในเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะผมไปผมจำลองผมทำมาอีกหนึ่งหนึ่งหางแต่ไม่ได้เอามาเหมือนกันเพราะว่าเอามารถเก๋งไม่พอซึ่งไม่ได้มีแกนข้างในครับเป็นเหมือนกินตุ๊กแกรัดปกติเลย
อืม
อ๋อ
ก็อยู่ครับ
อืม
ก็จะเบาขึ้น
ใช่ก็จะเบามากอันนั้นก็สำคัญทุกอย่าง
อืม
อ๋อ
อะผมทำมาหมดแล้วแต่แค่เพียงไม่ได้เอามา
อ๋อ
ครับ
อันเนี้ย เผื่อถามถาม ไอฟองอากาศอะถ้ามันออกมาออกมาจากตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ พอดี
<laughs> อารมณ์แบบ
แฟนเพจอะอ่าแนะนำมาจริงๆแล้วผมก็จะทำมาแต่ก็ด้วยเรื่องระยะเวลาด้วยด้วยอะไร
เออ ใช่ อ๋อโอเค
อ๋อเออใช่ใช่มันควรจะออก
หลายๆอย่างด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้
เนาะอืมอืมอืมเออเออเออ
มาจาก
ใช่ใช่ใช่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลาเขาพ่นทางปาก
ทางปากปากเนี่ยค่ะมันออกมาอย่างเงี้ยเออ
ใช่เพราะว่าเพราะว่า ตอนถ่ายทำเราก็ไม่สามารถกำหนดถ้าสมมุติว่าชุดนี้ได้ไป เราอาจจะกำหนดมุมกล้องไม่ได้แต่ว่าถ้าออกจากทางปากอะคือเห็นชัวร์ๆอืม
เออมันก็เห็นอยู่แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่ง จะจะมีกลุ่มกลุ่มแบบรักสัตว์ไหมคะ ที่แบบ พูดว่าแบบ รณรงค์เออมันเป็น
โอเค
fighting fish นะคะมันเหมือนแบบเป็นกีฬาแบบทารุณสัตว์หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวขอบคุณน้องอแมนด้านะคะ